สำหรับคำกล่าวของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ในการประชุมสุดยอดผู้นำภาคธุรกิจของเอเปกในครั้งนี้ ผมในฐานะนายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน ซึ่งได้ติดตามข่าวสารของประเทศจีนอย่างต่อเนื่อง และในฐานะที่ประเทศจีนเป็นมิตรประเทศที่สำคัญของประเทศไทย สิ่งแรกเลยคือการเห็นด้วยกับมุมมองที่ว่าศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นศตวรรษของเอเชียแปซิฟิก เพราะไม่ว่าจะมองในมุมของจำนวนประชากรที่มีมากถึงหนึ่งในสามของโลก ในมุมของเศรษฐกิจที่มีสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าการค้าสูงมากกว่าครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจโลก เอเชียแปซิฟิกถือเป็นเขตพื้นที่ที่เติบโตอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกในปัจจุบัน ดังนั้นมุมมองที่ว่าถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องมีความร่วมมือกันพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบของการมีสันติและเป็นรูปแบบที่วินวิน ตรงนี้ถือเป็นแนวคิดที่สำคัญ เพราะถ้าเกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงกับทุกฝ่าย ไม่ใช่แค่เฉพาะกับเอเชียแปซิฟิกเท่านั้น แต่ทุกประเทศทั่วโลกจะได้ประโยชน์ร่วมกัน ดังนั้นจึงเป็นมุมมองที่โดยส่วนตัวแล้วเห็นด้วยอย่างยิ่ง อีกประเด็นคือแนวคิดที่ว่าควรถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปิดกว้าง ครอบคลุม แล้วก็ไม่แบ่งแยกนะครับ ในลักษณะของการเอื้อประโยชน์ร่วมกันกับทุกฝ่ายทุกประเทศ ซึ่งถ้าเรานำแนวคิดนี้มาวิเคราะห์แยกแยะนะครับ แล้วก็ปฏิบัติจะเห็นว่ามันจะนำไปสู่ความสามัคคี จะลดความขัดแย้งนะครับ แล้วในที่สุดแล้วทุกประเทศย่อมได้รับประโยชน์ร่วมกัน สุดท้ายประโยคที่ว่าปาฏิหาริย์แห่งเอเชียแปซิฟิกสามารถที่จะสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ หากทุกประเทศร่วมมือกันจับมือกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันผลักดัน เพื่อให้เกิดขึ้นจริงนะครับ ก็เป็นประโยคทองในความรู้สึกของผมเอง และหวังว่าจะเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงในอนาคตครับ